สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมสวนกันเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอยมะม่วงโชคอนันต์กันนะคะ ไม่รู้ว่ารุ่นที่เท่าไหร่อย่างที่บอกนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนไปดูบรรยากาศ สวนการสอยมะม่วงโชคอนันต์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว อันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะคะ อย่างที่บอกว่าออกลูกตลอดทั้งปี นะเดี๋ยววันนี้เรามาสอยมะม่วงกัน สอยแล้วพักไว้นะคะ พักยางไว้ใส่ถังไว้ เดี๋ยวเราจะจัดใส่เข่งนะคะ เพื่อนๆลองมาดู ต้นประมาณนี้ไม่สูงเท่าไหร่ ถ้าสูงเราจะสอยยากนะคะ พาเพื่อนๆมาชม การสอยมะม่วง เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้ว่าเขาสอยมะม่วงยังไงเนาะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมาดู ที่สอยไปบ้างแล้วก็มี นี่สอยแล้วใส่เข่งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะชั่ง เข่งหนึ่งเราชั่ง25 กิโล <coughs> รวมเข่งก็เป็น28 กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่ามะม่วงเราสวยขนาดไหน นี่นะคะ ลูกใหญ่สวยนะคะ เมื่อปีแล้วเราแต่งกิ่งนะคะ เพื่อนๆเนาะแต่งแบบแต่งสาวเลย นะคะ แต่งกิ่ง ก็เลยปีนี้ทำให้ลูกโตนะ ลูกโตแล้วก็ดก เดี๋ยวเราพาไปชมพนักงานสอยมะม่วงเรา วันนี้ผู้หญิงแทบทั้งนั้นเลย เก็บภาพไว้ดูนะคะ เดี๋ยวพาให้เพื่อนๆชมนะคะ มาแล้ว ถ้าต้นต่ำก็จะสอยง่ายนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมะม่วงใครต้นสูงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ แต่งเลย แต่งให้ต่ำเลยนะคะ เราก็จะได้มะม่วงที่ลูกสวยแบบนี้ ได้มะม่วงลูกสวยลูกใหญ่ลูกต่ำสอยง่ายนะคะ นี่โอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆเลย โอ้ มาแล้ว นี่พนักงานชาย พนักงานชายสอยมะม่วง เดี๋ยวดูเข่งนี้ก่อน โอ้โห เข่งนี้สวยมากเลย ผิวก็มีบ้างกระด่างกระดามบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาสอยมะม่วงกัน สอยมะม่วงในสวนกันเก็บภาพไว้ดู ถ้าต้นต่ำ ถ้าเราแต่งแล้วต้นต่ำก็สะดวกนะคะเพื่อนๆ สะดวกในการสอย สะดวกในการเก็บผลผลิต โอ้นี่ ลูกสวยใช้ได้เลยนะคะ มะม่วงโชคอนันต์เรา ตอบไม่ได้ว่ารุ่นที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเก็บมาหลายรุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นก็ไม่สูงนะคะ อันนี้กิ่งที่เราแต่งแล้วนะคะ เราจะไม่เผานะเพื่อนๆเนาะ เราจะเก็บไว้อย่างนี้เพื่อเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยให้กับต้นมะม่วงของเราต่อไป เห็นเป็นกองๆแบบนี้คือแต่งเมื่อปีที่แล้ว โอ้สวยมากเลย สวยจริงๆ สอยแล้วก็เอาไว้ระหว่างต้นไว้เดี๋ยวเราจะใช้อีหอบ อีแตนอีหอบลากออกไปนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่กันตรีก็ต้องขอลา FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ